ยาวนี่กินพืช บักคอสั้นทีเร็กซ์นี่กินคน ส่วนข้อยอะ
อยากกินผีพวนแม่นบ่
ยังคงสไตล์หนังอีสานขายฮาเป็นลายเซ็นนะคะ
ก็ฮู้ทัน หาทางอื่นดีกว่ากู
ครั้งนี้ตลกร้อยล้าน "หม่ำ จ๊กมกในฐานะผู้สร้างและโปรดิวเซอร์ภาพยนตร์สิ้นสามตอน ขอลองเปลี่ยนแนวหนังอีสานค่ะ ที่ผู้ชมคุ้นชินให้ดูทันสมัยมากขึ้นนะคะ เป็นกลิ่นอายหนุ่มสาวชาวเมืองมากกว่าเดิมค่ะ ก็ดึงซุปตาหน้าหล่อสองคนที่เห็นนะคะ เต๋าเศรษฐพงศ์ค่ะ แล้วก็ฤทธิ์เรืองฤทธิ์นักแสดงเลือดอีสานให้มารับบทนำค่ะ ก็ทดลองขยายตลาดหนังอีสานเว้าภาษาถิ่นว่าจะไปไกลได้มากแค่ไหน ซึ่งจากงานแถลงข่าวที่กรุงเทพนะคะ คุณหม่ำใจชื้นค่ะ มีแฟนๆของสองหนุ่มมาเชียร์กันล้นหลามเลย หลังจากที่ก่อนหน้านี้หนังอีสานอย่างสมผักเซียนนะคะ ก็ทำรายได้ไปเป็นกอบเป็นกำนับร้อยล้านบาท ย้ำภาพชัดค่ะว่าหนังอีสานมาแรงค่ะ
ผมว่ามันเป็นทั้งหนังเป็นทั้งเพลงนะช่วงนี้ เพลงส่วนใหญ่ก็เพลงอีสานล้วนๆนะตอนเนี้ยไม่ว่าจะเป็นโอนมักสมบูรณ์มักแตงโม หอมหกหวกเอาไปฝากป้าป้าแล้วก็ เช้าแล้วครับเช้าเหี่ยวเซบอลแล้วครับงัดทั้งงัดทั้งงัดมันซึ่งมันเป็นผมว่าหรือว่ามันเป็นที่ราบสูง fever ในช่วงนี้มันก็เลยพ่วงมาทางหนังด้วย
คือเวลาเราพูดถึงหนังอีสานเนี่ยเราจะค่อนข้างที่จะนึกถึงว่าเป็นแบบทุ่งนากันดารหรือว่าอะไรเงี้ยครับแต่เรื่องนี้ไม่ใช่เราจะเป็นบรรยากาศของในเมืองขอนแก่นนะครับเราจะได้เห็นว่า คนขอนแก่นเขาทำอะไรกันกินข้าวที่ไหนไปออกกำลังกายการไปเดินจีบกันที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นวัฒนธรรมของคนในเมืองแล้ว
คุณหม่ำเขานิยามว่าที่ราบสูง fever นะคุณกันดานะคะ
นักสูง fever ค่ะ
ก่อนหน้านี้ค่ะจะเปิดตัวรอบประถมทัศน์ในไทยเนี่ยคือก่อนที่เปิดในไทยนะคะคุณผู้ชม ทีมนักแสดงเพิ่งไปเปิดตัวที่ประเทศลาวมาก่อนแล้วนะคะ ซึ่งเป็นตลาดใหญ่ของหนังว่าวอีสานค่ะที่ทำรายได้เป็นกอบเป็นกำให้ผู้สร้าง งานนี้จึงไม่แปลกนะคะ ที่คุณหม่ำ จ๊กมกจะดึงผู้กำกับและตลกคนดังของลาวค่ะ อย่างเจี๊ยบแปซิฟิกนะคะมาร่วมงานด้วย เพราะว่าการันตีค่ะว่ายังไงก็ขายได้มีแฟนๆรอชมแน่นอน แถมนี่ยังเป็นหนังเรื่องที่2หลังจากขุนบรรลือนะคะ ที่ทั้งคู่เนี่ยเคยทำงานร่วมกันด้วย ซึ่งข้อได้เปรียบในการบุกตลาดต่างประเทศอีกอย่างหนึ่งคือการที่หนึ่งในนักแสดงไม่ว่าจะเป็นฤทธิ์เรืองฤทธิ์หรือว่าเต๋าเศรษฐพงษ์เนี่ยต่างมีฐานแฟนคลับในหลายประเทศเพื่อนบ้านอยู่แล้วค่ะ
มันก็มีส่วนด้วยแหละ บางทีผมอาจจะไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นไงผมคิดแค่คนในบ้านเราสนุกสนานผมก็มีความสุขแล้วก็สนุกดีครับสนุกดีผมไปลาวมา2-3 ครั้งแล้วเนี่ย3 ครั้งแล้ว ก็โอเคนะคนลาวก็ชอบหนังอีสานคนเวียงจันทร์นะชอบ
นี่ครับเป็น แนวแบบหุ่งเงาไทยเนาะนี่ก็เป็น romantic comedy เลยนี่เป็นขายดีเลยเนาะแล้วสองมาหันก็เป็นแบบ หุ่งเงาผี คนที่เบิงอันหุ่งเงาฮอลลีวูดกับกลุ่มคนที่เบิงหุ่งเงาไทยกับอันเกือบได้ว่าอันมันกลุ่มเดียวกัน แต่ มีปรากฏการณ์ที่เฮ็ดให้ หุ่มเงาไทยนี่แบบบูมแห้งหลายก็คือสมพักเสียนเนาะอันที่เข้าไปใส่ อันฮอลลีวูดก็ลำบากคือกัน มาเจอสมพักเสียนบ่นาคีบ่จังซี่อันเข้าไปก็แม่นอันคนที่มีอันมารอ ซื้อตั๋วนะหาเบิ่งนะ ยาวก็แบบ มาเวลซีเมติกอีกนะ
นักแสดงเข้ามาทั้งทีก็โชว์ร้องเพลงกันสักหน่อยนะคะเอาใจแฟนๆค่ะ
ค่ะ
คือนอกจากเน้นตลาดที่ลาวค่ะคุณผู้ชม คือที่ลาวเนี่ยเข้าโรงฉายพร้อมไทยด้วยนะคะ
ค่ะ
เขายังเน้นตลาดที่อื่นอีกค่ะ อย่างเช่นเพื่อนบ้านกัมพูชาที่เล็งว่าจะเข้าฉาย และนอกจากนี้ยังมีอีกหลายประเทศที่อยู่ในขั้นตอนการเจรจานะคะ จะไปคุยกันในตลาดภาพยนตร์ในเทศกาลต่างๆค่ะ เช่นที่ญี่ปุ่นฮ่องกง รวมถึงยังขายลงบริการสตรีมมิ่งออนไลน์อีกด้วย เอาทุกช่องทางเลยนะคะ
ใช่ค่ะ